เกมไม่เกมไม่ครบ อันนี้ก็อันนี้ก็เสร็จจากจันเดิม
แม่กูเมาแล้วเนี่ย
ไปแค่คำถามถามว่า เสียงหน่อย เมื่อวานนี้ของวันพรุ่งนี้คือวันอะไรตอบครับ
เมื่อวานนี้
สอง สาม
เมื่อวาน
สี่
วันเนี้ย วันเสาร์เหรอ เอ้ย
อม
โอ้โห
อม ตอบคำถามครับ
โอ้ไม่เกมไม่เกม
ตอบคำถามนะคำถามถามว่า ชมรมดนตรีไทยกลัวชมรมอะไรมากที่สุดตอบครับหนึ่ง สอง
อะไรวะนึกไม่ออก
สี่ อะไรนะ ไม่ใช่ ห้า หก เจ็ด
อะไรวะ
แล้วจะให้จับทำไมเวลา
เคยได้ยินอยู่เคยได้ยินเคยได้ยิน
ไม่ใช่
เคยได้ยินอ่ะจำไม่ได้ละ
ไม่ไม่ได้ของรางวัลนะแต่รอบหน้าตอบได้นะ รอบนี้มีคะแนนของรางวัล อ่ะอ่ะเฉลยอ่ะให้ทายที่กลัวชมรมอะไร
ตีคิง
ไม่ใช่
คิดไม่ออกมัน
เอา
รักอะไรรักรักรักกับหรืออะไรอะ
เอ้านี่
อ่ะตอบค่ะคุณต้อย
โอดนตรี
ไม่ใช่ ชมรมดนตรีไทยกลัวชมรมจิ๊กซอว์ที่สุด
อ่าบอจิ๊กซอว์
อ่ะเอาซอไปแล้วเล่นไงอ่ะ
อ๋อโดนโดนจิ๊กซอว์ โอ้ยคนจับห่าวแล้ววะ
อันนี้บอกไว้ก่อนนะว่าลูกหัวไม่เคยรู้เลยเพราะว่าทำที่ออฟฟิศ คำถามถามว่า เอาเลยครับคุณฟังคำถามดีนะครับ ทอดหมู
อ่า
ทอดหมูยังไงให้ไม่ติดกระทะหนึ่ง สอง
โอ้ย
อันนี้ได้โดนน้ำฟ้าเข้าไปโดนน้ำฟ้าเข้าไป
ตายตาย
เออคุณต้องครับเบาเสียงนิดนึงครับคุณตูนไม่ไหวแล้วครับ คำถามถามว่า ฟังคำถามนี้นะครับคุณแจม ถ้าลูกเป็ดโดนลูกไก่แกล้ง
อะไรวะ
ลูกเป็ด
อ่า
โดนลูกไก่แกล้งจะไปฟ้องแม่เป็ดว่ายังไงตอบครับหนึ่ง สอง เออจะไปฟ้องแม่ว่าไงสาม สี่ ลูกเป็ดอ่ะเขาโดนลูกไก่เขาแกล้งแกล้งแบบเนี้ย เออเขาจะไปฟ้องแม่เป็ดว่ายังไงหนึ่ง สอง อ้าวคำถามผมขอคำถามนี้นะครับคำถามถามว่า
น่ากลัวอะ
น้ำอะไรยืนได้ตอบค่ะหนึ่ง สอง
น้ำอะไรยืนได้
สาม ถูกต้อง เก้า คำถามถามว่า คุณพร้อมจะฟังคำถามหรือยังครับ คำถามคือ อะไรทำให้สัตว์ตกใจได้ ตอบค่ะหนึ่ง สอง สาม ผักตบผัก ไม่ใช่สี่ ห้า ผักควันกระบุ้ง ถูกต้อง
ผักควันสะดุ้ง
ไหวไหม ไหวไหม ในโรงเรียนในโรงเรียนจะมีห้องสมุดอยู่
อ่า
ถามว่าตัวอะไรอยู่ในห้องสมุดนับหนึ่ง นับสอง นับสามถูกต้อง
อะไรวะ
ตัวอะไรเขาสมุดคืออะไร
ดูว่าตัวอะไรบอกมาแล้ว
พ่อกูนี่หว่า
ใครจะต่อวอล่ะ
เฮ้ยแตมพ่อใครวะแตม
มาใกล้ๆมาใกล้
จับ
คุณฟังคำถามให้ดีนะคะคุณต้น เลขอะไรมาก่อนหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
มึง
ฟังเลยนะคำถามนี้ยากมาก ยากที่สุดตั้งแต่มีถามมาเลย ถามว่าตั้งแต่กรุงเทพถึงเชียงใหม่ถ้าขับรถมาจะมีกี่โค้งอันนี้ผลวิจัยเขาวิจัยมาแล้ว
อ่า
เขานับมาแล้วตอบค่ะหนึ่ง
โอ้ยกูจะบ้า
โค้งอะไร
ซ้ายของขวา
ครูสาหลอก
เขาไม่ดีคิดไม่ทันใครจะตอบกันจะไปแจ้งอำเภออยู่
ได้แล้วได้แล้ว
เอ้าคำถามถามว่า
ถามว่า
ในวรรณคดีชาละวัน
โอ้โหตก
เอา
คาบ
เลย
คาบนางวันทองไปไว้ที่ถ้ำอะไรระหว่างถ้ำขุนตาลกับถ้ำบาดาลตอบ
ทำก็ ทำก็ดุก็ดุย ใช่ป่าวะ
ระหว่างถ้ำขุนตาลกับถ้ำบาดาล
สองอย่างก็ถูกทั้งอย่างนี่ ทำบาดาลเอา
ผิด
ทำหมูตาล
ผิด
ทำอะไรวะ
ชาละวันกับวันทองคนละเรื่อง
รวมทำไมทำไม แล้วมาถามรวมได้ยังไง เอาไปทางนู้นไปทางนู้น
คำถามนะลุงลุงตั้งใจฟังนะ
อุ้ยขอโทษค่ะ
ขับรถเลียบทางด่วนรามอินทรา
โอ้ยตายแล้วพี่ตูน เอาคำถามซ้ำนะ
ใน ในพระรามเก้าต้องเสียค่า ทางด่วนกี่บาท ตอบค่ะหนึ่งสองสาม
ศูนย์บาท
เพราะ
ไม่มีทางด่วน
เรียบทางด่วน เออเราไม่ได้ขึ้นทางด่วน
คนนะพี่เอา
โดนเอาของต้องใส่ต่อเลย
ไอ้ตุนอย่าไปถามแม่แม่ไม่สบาย แม่เขาไม่สบายไปถามได้ไง ไม่สบายจริงตุน
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกสาวตอบให้ลูกสาวฉลาดดูคน
มามา เอายัง
ลูกสาวตอบไป
อันนี้ยากด้วยอ่ะเดี๋ยวบอกให้
คิดทันเนอะ
เอานะ
เออ เออช่วยด้วยลูกก็ช่วยแล้ว
ออกฟอร์ดฮาร์วาร์ด
แฮร์รี่พอตเตอร์อะไร อะไรวะ ไอ้ไม่เคยยืนอยู่
ออกเล็กออกฟอร์ดฮาร์วาร์ดฮอกวอตส์ มิสเตอร์บีนเรียนจบจากที่ไหน
ออกเลยนะ ออกฟอร์ด
ไปลองหัวลองหัวหลาน
เออถูก
ออกเลยนะ
ออกฟอร์ด ทำไมอ่ะออกฟอร์ด